คนไทยทำเองค่ะ
อ๋อคนไทยทำเอง
ใช่ค่ะ คนไทยทำเอง ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างแล้วอยู่ที่ 850,000 บาท
ดูอะไรครับเนี่ยรถอะไรครับเนี่ย เป็นฟอร์ดนะครับ4ประตูนะ แคมเปอร์ทรัคอยู่แล้วเนี่ยแบบว่า ชุดใหญ่เลย โอ้ยืนได้ด้วย โทษนะครับ โอ้มีที่นอนข้างบนด้วย นอนได้1คน ข้างบนนี่สูงมากครับยืนได้เลย เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ยดูดิ สูงมาก อันนี้มีปรับอากาศอยู่ข้างบนนี่ นี่เป็นชั้นวาง มี ซิงค์นะครับซิงค์ด้วยแล้วก็ โซฟานะครับ2ด้าน นั่งได้2ด้านมีไฟด้วยไฟมี built-in ด้านใน มีปรับอากาศอยู่ด้านบนนะก็คือน่าจะมีคอยล์ร้อนอยู่ข้างบนด้วย เมื่อกี้ขึ้นไปมันมี แอร์อยู่ข้างบนเหมือนแอร์หลังคาอะไรเงี้ย ชุดนี้มันคือมัน เอาวางได้เลยนะ มันไม่ได้ว่าติดกับตัวรถนะครับมันสามารถจะถอดแล้วก็แบบเสียบใส่เข้าไปได้เลย วางเข้าไป ลอยขึ้นมาเหนือกระบะนิดนึง อันนี้คือ ระยะที่เหลือนะ เหลือช่วงท้าย แต่ว่าข้างบนนี้นอนได้คนหนึ่งนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมีเขาอาจจะมีการ ยืดตัวที่นอนออกไปได้มันอาจจะนอนได้เยอะกว่านี้ โทษนะครับ
ครับผม
ผมสอบถามราคาได้ไหม
สอบถามราคาได้ค่ะ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างแล้วอยู่ที่ 850,000 บาท
850,000
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการรับประกันให้3 ปี
อ๋อรับประกัน3 ปีใช่ไหมครับ
แตกตามขาดนู่นนี่นั่นเราเปลี่ยนให้หมดเลย
มันเป็นของนำเข้าครับหรือว่า
อันนี้คนไทยทำเองค่ะ
อ๋อคนไทยทำเอง
ใช่ค่ะ คนไทยทำเอง
เป็นไฟเบอร์กลาสใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็บางชิ้นเนี่ยเราจะใช้เป็น
ก็คือได้หมดเลยได้เครื่องปรับอากาศด้วยอะไรด้วยฮะ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งหมดเลย มีแอร์ให้ ค่ะ มีแบตลิเธียมให้300
แบรนด์อะไรครับเนี่ย
ค่ะโฮค่าโฮค่าค่ะ
ยี่ห้อ Hoka
นี่ด้านนี้ เลย
Hoca Camper Truck อ๋อโอเค
นี่ค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ